โอแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ ช่องอัมพรiceland chanel นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ เรามากินข้าวค่ะ วันนี้จะมาทำรีวิวกินข้าว กินข้าวไก่ มีไก่ผัดคะน้า มีไก่นะคะ มีไก่เจียว มีไส้กรอกผัดคะน้า แล้วก็มีต้มตำมะยม <laughs> ตำมะยมรสแซ่บๆ กินรอบหลัง ตอนนี้กินข้าวก่อนค่ะ มีขนมไหว้เจ้าด้วยนะคะ โอ้ย วันนี้กับข้าวเยอะแยะเลยนะคะ กับข้าวอร่อยอร่อยมากๆเลย อร่อยสุดๆนะคะ จะมีช่องข้างๆมาอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บไปหาช่อง เอ่อ ชื่อช่องอะไรอะ
ดำดิส
ดำสีไม่ตกค่ะ ช่องดำสีไม่ตกอยู่ด้วยค่ะ มาที่บ้าน ช่องดำสีไม่ตกค่ะ
ดำดีสีไม่ตก
ดำดีสีไม่
บอกทานข้าวอร่อยดิ
ทานข้าวกันนะคะ
แซ่บแซ่บ
กินไก่กันนะคะ กินไก่
บอกจากจีนนะแนะนำค่ะ ง่ายๆเลยทำแป้งข้าวเหนียวกับน้ำตาล น้ำตาลอ้อยผสมกันแล้วไปนึ่งนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ ออกมาสุดเด็ดอร่อยอร่อย
มากินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวกับไข่กับผัดคะน้ากับไก่กับ
อร่อย
อร่อยไหม
ยังไม่ลองสูตรนี้มั้ง
น้ำพริก
แซ่บไก่ก็เป็นไก่ไก่บาร์บีคิว ไก่ย่างบาร์บีคิว
มาเด้อมาเด้อกินข้าวค่ะ กินข้าวเที่ยงแซ่บๆกดมาดูด้วยนะนะ กินข้าว กินข้าวกับไก่ กดมา หนึ่งนาที ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ